เอารถเข็นมาใส่เลย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC เบิดทุกท่าน บ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้กำลังย่างออกไฮ่ออกนาพี่น้อง บ่ได้งมมืดออกมื้อนี้ <laughs> ออกแจ้งแหน่จักหน่อยแล้วก็ <coughs> ถือผลไม้เนาะ ออกไปไว้กินเวลาเมื่อยพี่น้องเอ้ย สู่กันกินอยู่คันนาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ไฮ่บักใหญ่เลยตอนเช้า ออกไปดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย มืดฝนพี่น้อง แล้วก็ฝนตกรินเนาะ ตกรินยังบ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้องเอ้ย นาโคกคือเฮาก็พอแต่ได้เปียกเนาะ ถ้าปันตกดูๆ แนวนี้ นาแบบแคมเซแคมหยังกะสิท่วมสิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่กะสิบ่ท่วมดนเนาะ เพราะว่าน้ำยังบ่ได้ขึ้นบ่หรือจั่งใด น้ำนาน้องนัดก็พอมีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนตกตลอด ถ้าแดดจักอาทิตย์หนึ่งน่ะก็คือสิบกเบิด <laughs> เพราะว่านาโคกเนาะ บ่ได้แม่นนาบุงนาทามเนาะ เขาเจ้าก็สิแล้วแหละ เขาเจ้าจ้างคนเนาะ ยังเหลือบ่หลาย ยังเหลือไฮ่สองไฮ่กับตะกร้า เขาเจ้าก็แล้วมื้อนี้ ส่วนเฮาเพราะว่า ยังอีกดนพี่น้องเอ้ย อีกดน ไปไสก็บ่ได้ ทางก็เปื้อนเปื้อน <coughs> กับคาดำนาพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีเวลาไปไสเลย ทางก็ขาดพี่น้อง ตอนนั้นก็ดำนาแล้วก็มาหาสิทธิ์เบ็ดอยู่แถวนี้ ปลาหลายขปี ปลาหลายหลาย อันนี้คือทางเมือนาพี่น้อง ถ้าหนาฝนก็สิประมาณนี้ <laughs> อย่าคิดสภาพเลย เพื่อสิมาป่านมาแปลงอีก ขนดินใส่บ่แม่นน้อยๆ ขาดคูปี ส่วนวางต่อไปนะเอาท่อใส่เนาะซื้อท่อปูนมาใส่ แต่สงสัยแบบว่าน้ำไหลบ่ทันนะพี่น้อง ไหลลัดก็เลยขาดเลย พอยังจอยออกมาแล้ว แต่ถ้าว่าเสียดายได้ยินแต่เสียงเว้าเนาะจักเสียงคนอยู่ทางใดทางนี้เด้อพี่น้องจ้า <laughs> เตรียมออกไข่ออกหน้าพี่น้อง ตอนเช้าก็สีแจ่มๆแน่เพราะว่าโอบแป้งมาเนาะพี่น้องเนาะ โผแป้งโผแป้งมาเพราะว่า ถ้าเฮาปลาหนาสดมันแบบว่าข้าแม่นแดดออกมานะพี่น้องเพราะว่าคูเมอร์ก็มีแดดอยู่แล้วเนาะ ข้าแม่นแดดออกมาก็มันสิเฮ็ดให้แหมแห้งเฮาก็เลย ต้องได้โปะแป้งออกมาพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันงามงามพี่น้อง บ่ได้หิวหยังดอกหิวผลไม้ ของแสบ ย่างออกเที่ยงหน้าพออันนี้กำลังคาดหน้าตอนนี้เนาะ เขาก็สิลุยดำเลย ก็สิลำบากหน่อยจักหน่อยโทรศัพท์ก็ย่านเปียกน้ำพี่น้องเว้ย ว่าก็ได้ว่าคาดหน้ายังบ้อง โอ้พอเนยขาดแล้วเลย
เป็นขาดอยู่บ่ต้อยแหงขาดอยู่บ่
ใส่น้องตาลได้พอ บรรยากาศยามเศร้าๆพี่น้อง ยังไฟแต่ ไต่ไฟให้งัวอยู่ <laughs> หยาหลายหลาย ลุยดำนาแต่เช้าเลย ถ้าแม่ส่วนไปหาเฮ็ดกะ บ่ได้ไปเนาะ มื้อนี้ไอคิวกับไข่พี่น้องเอ้ยขาดคนดำนาดำนาแล้ว ไอคิวกับบ่สบาย น้องไอคิวบ่สบายน้องคำกับบ่ได้ดำนาเอา ลูกเพิ่นอยู่เฮือน ขาดคนดำนาไปอีกแล้ว ทุกไซสิได้ดำกับเอื้อยสนีสองคนสามคนทั้งพ่อใหญ่จอยพี่น้อง หนักดำนาเนาะ เมื่อวานนี้ได้นาอยู่7ไห่ ป้าอีตนงัวเด้ บ่ได้อยู่ได้นอน โอ้เสียงผ่าห้องสนั่นอยู่ สิได้ลงคลิปอยู่บ่มื้อนี้ฮะ ผู้ลกผู้ดำพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็ เดือนหนึ่งก็คือสิบ่แล้ว เมื่อวานนี้เฒ่าแม่ก็ลุย หลังจากเฮาขึ้นแต่ดำหน้าเหมือนเมิดพี่น้องเฮาก็มาดึงกาต่อเมื่อวานนี้ จนทุ่มหนึ่งจึงได้เมื่อ ดึงกานะ6 โมงปลายแล้วก็ทุ่มหน่อยๆแล้วก็เมื่อ บ่เห็นหงดึงกาเนาะ ก็ได้หลายกองหลายมาเติบ วานได้7ไห่ยาวเลยพี่น้อง มาดึงกาจนบ่เห็นหงเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี่แม่ โอ้ย โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง เกือบตีลังกาลงให้นา ลื่น เอิงเติง ขาดเรียบร้อย น้ำนะบ่ได้อืดบ่ได้อยากเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ซ้ำสีดำนะ ดำจนเท้าแล้ว พอน้องอเนยตอนนี้กำลังหว่านพุย ผู้พี่น้อง ไห้บักใหญ่แล้วก็ยาว ตอนนี้เราก็สิ เตรียมดำนาเดน้องตาลลงมานะ เมื่อนี้ดำนาได้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ขาดน้องคำปัดเพิ่มน้องตาลเมื่อนี้โอ้ยเป็นแม่นคัก เลื่อนแสงขนาดนี้ พี่น้องตอนนี้ <coughs> กำลังตัดหางกาเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตัดหางกาเตรียมไปดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย ลงแต่เช้าเนาะดีแต่เมื่อนี่คือสิบ่แดดเนาะน้องตาลเนาะ ฝนตกลิ้นมีแต่สีหนาวพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ <laughs> แต่สิหนาวเลยมื้อ สิขาดน้องข้ามไปกับน้องตาลมาแทนได้เหมือน
เพิ่นไปไสมื้อนี้
ว่าให้ลูกเพิ่นไข่ บ่ได้อยู่มันไห้ เอาไอ้คิวแล้วเหมือน
ฝนตกดูโพด
เมื่อวานนี่เบิดกา200ปลายหมัดพี่น้องเอ้ย มีคนมาเพิ่มแล้วจ้าพี่น้อง สาวเสื้อแดงแรงมาแต่เช้าเลยจ้า สาวโสดเสื้อแดงมาอีกแล้วพี่น้อง ส่งกระแดงซ้ำเลือด
โอ้ยมือยังบอกว่า
เสื้อกระแดงใจวาย
ทุกอย่างแดงหมดเลยค่ะ
แม่นบ่ ยายลงไปจ้าอุ้ยให้บักใหญ่พี่น้องจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ให้บักใหญ่เลย ผู้พ่อใหญ่จ้อยก็บ่ได้อยู่ผู้ ขุดกันหญ้าเพกหญ้าหยังเนาะแล้วก็พออเนยกับไทยหน้าพี่น้องเอ้ย อุ้ย ลุยกันแต่เช้าเลยจ้ามื้อนี้พี่น้อง ให้ใหญ่เอิงเติงเลย ลุยแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ตาดเลาะยายกะป้าพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็ย่านยังบ่ได้ลงเด้อพี่น้องเอ้ย ผ้าห้องผ้าแตกสนั่นอยู่เด้อนี่นั่น ห้องดังสนั่นอยู่ผู้ อุ้ยตายเลยพี่น้อง ดำนา กลาง ทุ่ง มืดพ้นสนั่นอยู่ เมื่อนี้พ้นก็สิตกแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย ลองคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า เอาเลยเด้อน้องหน่อยก็สิลงดำหน้าละบาดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจน้องนัดเด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อสบายดี